ออกกี่โมง
ตอนนี้ jjetrin.com นะครับก็วันนี้มาเยี่ยม แบไต๋ไฮเทคนะครับ
แบไต high tech
เยี่ย
มาทั้งคุณหนุ่ยคุณกวง
สวัสดีครับ
ตรงนี้ครบหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็มานั่งอยู่ตรงโต๊ะข่าว
นี่แหละครับ
คือโต๊ะข่าวสมมุติเราดูรายงานข่าวช่อง7รายงานข่าวกีฬาอะไรอะไรก็เขาก็มีกล้องมีโต๊ะมีสคริปต์มานั่ง
ถูกเลย
ที่นี่คือยังไง
ที่นี่คือโต๊ะข่าว interactive ชื่อว่า Spot On Technology นะครับทำโดยคนไทยนี่แหละ ถ้าจำได้ 4 ปีที่แล้วในอินเทอร์เน็ต Microsoft เคยเปิดตัว Microsoft Surface ที่เป็นโต๊ะ interactive
ครับ
คนไทยคนนั้นนะครับ ที่เคยอยู่ในทีมที่เขาพัฒนาเนี่ยเขากลับมาเมืองไทย
ครับ
เขาก็เลยมาทำที่เมืองไทย
เหรอ
โดยผมก็ใส่ concept ที่เราคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับรายการเรานะครับแล้วก็น่าจะเป็นอนาคตของโต๊ะข่าวทั่วประเทศด้วย
ครับ
ยังไงฮะ
ง่ายๆเลยนะมาดูกันเลย ข่าวเนี่ยปกติแน่นอนไฟล์สคริปต์ต้องปริ้นใส่กระดาษ
ครับ
ซึ่งคงจะเคยเห็นหลายรายการที่เอาโน้ตบุ๊กมาตั้ง แต่สุดท้ายก็ต้องอ่านด้วยกระดาษอยู่ดีเพราะว่ามันอัปเดตไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่
แต่ทุกอย่างที่ทีมงานอัปเดตจากด้านหลังนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่นี่หมดเลย
สมมติว่าข่าวหนึ่งข่าวสอง
ข่าว 1 ข่าว 2ข่าว3ข่าว
ตายตายตาย
4 ข่าว5ไล่ไปเรื่อย ซึ่งแต่ละข่าวเนี่ยเราก็สามารถที่จะเขาเรียกอะไรฮะซูมดูได้
ฮะ
ในขณะเดียวกันภาพวิดีโอที่เกิดขึ้นกับตัวรายการนะฮะเข้าไปดูเลย จะมีคลังภาพของรายการอยู่นะ5 4 3โอ้โห ดาวดี
มาแล้ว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 
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับปกติแล้วภาพวิดีโอรายการเนี่ยนะครับทีมงานเขาก็จะเป็นคนเปิดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราต้องการที่จะทำให้เรารู้ว่ามันมีภาพอะไรบ้าง
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เราก็ใส่แล้วเราก็ลากเข้าไปเรากด2นิ้วก่อน
โอ
กด2 นิ้วแล้วเราก็ลากนี่วางเข้าไปฟับ้ภาพนี้จะไปปรากฏที่จอ
้ โอ
LED ด้านหลัง
โอ้
ก็จะมีภาพเกิดขึ้นคนดูที่อยู่ในห้องส่งก็จะได้เห็น
หมายถึงว่าคุณหนุ่ยหมายถึงว่าภาพพอเข้ามานี้ปุ๊บ
ครับ
มันจะขึ้นไปจอด้านหลังของเราตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยซึ่งข่าวนี้นะครับสมมุติว่าเราบรรยายอยู่แล้วเราบอกว่าพูดถึงประวัติศาสตร์วงการอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีภาพมาซึ่ง1พิธีกรเห็น2ถ้าพิธีกรต้องการให้คนดูเห็นในจุดเดียวกันทาง control เขาก็จะตัดภาพเนี่ยออกอากาศเพราะว่ามันลิงก์สายเดียวกันไปอยู่แล้ว
อู
จุดนี้ Twitter Facebook แน่นอนว่าทุกรายการทีวีอยากรู้ว่าคนดูรายการ
้ คน feedback
feedback เป็นอย่างไรนะฮะ เราก็จะคัดกรองคำว่าแบไตที่เขาพิมพ์ผ่านแฮชแท็กเนี่ยขึ้นมาแสดงผลเนี่ยอย่างนี้คนดูบอกจบแล้วแบไตนะครับหรือก่อนหน้านี้มีช่วงที่พี่เจมานี่เขาก็จะมีคนพูดถึงพี่เจเยอะแยะเลยนะครับก็จะไล่ดูทวิตต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับฝั่งทวิตของรายการยิงอะไรออกไปหาคนดูฝั่ง mention มีใคร mention อะไรกลับมาหาเราเราก็จะเห็นว่าใครพูดอะไรถึงเราบ้าง
โอ
ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็นจุดที่เรา
้
interact ได้ดีที่สุด
โอ้โห
สุดยอด
ปิดท้ายด้วย
นะฮะ
ครับ
ระบบที่
เอามีอีก
ทีมงานเวลาเขาจะมีคำสั่งพิเศษมา
ครับ
ครับ
มองกล้องซ้ายมองกล้องขวาหรือเอาอันนี้ออกเขาก็จะแชทเข้ามา
chat box เขาตรงนี้เลยนะ
เขาจะแชทเข้ามา
นี่เลยครับ
โอ้ดู
นี่นะฮะก็เรารับคำสั่งได้อย่างเดียวเราฟังเขานะครับแล้วเราก็ดูเวลาด้วยว่าตอนนี้ออกอากาศกี่โมงอะไรอย่างไร
ผมเนี่ยเห็นแบบนี้อยากจะมีไอ้จอแบบนี้ไปไว้ที่บ้านเลยดีกว่า
เอางั้น
โอ้โ
เพราะว่า
เลย
ห
ดึกๆเนี่ยเวลาเราแบบทวิตใช่ป่ะแบบทั้ง
ครับ
Nonnoitv
ครับ
ทั้งเจ Jetrin เฟซบุ๊กคุมนู่นคุมนี่เฮ้ยมีอย่างนี้เจ๋งเหมือนกัน
ดีเลยครับ
ครับ
แล้วเวลาจัดรายการมันเป็นมิติใหม่ของการจัดรายการผมยังไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้นะ
ฮะก็
เจ๋งเนาะ
อยากได้ก็
ที่นี่ที่แรก
ติดเดี๋ยวแนะนำให้ Spot On
แนะนำได้ สปอตออน
เขาเป็นคนที่อยากจะมาปฏิวัติวงการนี้อยู่เขาก็เอาองค์ความรู้ที่เขาได้จากตอนทำ
ครับ
Microsoft Surface ที่อเมริกามาทำ
Spot On ครับ ถ้าอยากให้ผมทดลองอ่ะจัดได้นะ วันนี้ขอบคุณสองคนนะ